สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็ออกมาหากินเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ในทะเลพี่น้องเอ้ย ดูวิวทิวทัศน์ทางทะเล นี่ก็เกาะปราสาท ทางเข้าไปเกาะปันหยี ไปเขาพิงกัน ที่เขามาท่องมาเที่ยวกันที่พังงาพี่น้องเอ้ย ถ่ายทำให้ดูให้ชม เป็นลมพี่น้องเอ้ย พอค่ำมานี่เป็นลมเป็นคลื่น คลื่นลม เป็นลมเป็นคลื่น เป็นคลื่นเป็นลมพี่น้อง หน้ายุ หน้าพายุ หน้าโล หน้าอะไรพี่น้องเอ้ย คลื่นก็มีมั่งก็ไม่ใหญ่แรง ประมาณเมตรหนึ่งหรือว่าครึ่งเมตร 70 เซน เราหากินอยู่ตามแถวนี้พี่น้องเอ้ย ในทะเล คลื่น รอบของคลื่นของคลื่นของอะไร ก็เก็บบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องได้ดู ได้เห็นธรรมชาติของท้องทะเล บรรยากาศธรรมชาติ เห็นแล้วก็คิดอยากจะมาเที่ยว มีเงินมีอะไรคิดอยากจะมาเที่ยวก็เข้ามาได้พี่น้องเอ้ย อ่าวพังงา ข้างหน้าก็เป็นเกาะยาว อำเภอเกาะยาวพี่น้อง นี่อำเภอ เกาะอำเภอ นี่ที่หัวมาทางนี้ก็เป็นเกาะยาวใหญ่ เป็นคลองกั้นกลางพี่น้องเอ้ย เป็นคลองใหญ่กั้นอยู่ เราจะข้ามไปอำเภอเราก็ขี่เรือไป อันนี้เขาก็วางกันอยู่พี่น้อง วางกัน เราวางเสร็จแล้วนี่ได้ เราวางเสร็จแล้วได้ 110 ข่าย <laughs> ก็ได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ย ก็ได้กิน เมื่อวานได้ 400 กว่า วันนี้ได้ 110 ข่าย เป็นลมพี่น้อง เป็นลมเป็นคลื่น เป็นคลื่นเป็นลม เป็นลมเป็นคลื่นได้ 110 ข่าย ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ